สวัสดีครับพี่น้องวันนี้ก็อยู่กับ ช่องพอเพียงเลี้ยงตัวได้อีกนะครับเนาะ พ่อกับอาพอเพียงวันนี้อยู่ในสวนครับ ฝนตกไหม ก็เลยเข้ามาในสวนพี่น้องไม่ได้ไปใส่ เปลี่ยนบรรยากาศจากตลาดตลาดนัดงัวเนาะพี่น้องมาเบิง ต้นชะอมพี่น้องเด้อ นะครับต้นชะอมหรือผักขะบ้านอีสานบ้านเขาเอิ้นต้นผักขะนะพี่น้อง นะครับ ที่โดยทั่วไปเขาที่ปลูกเขาก็ที่ตัดกิ่งครับตัดกิ่งให้มันแตกออกไหมเป็นจังซี่ครับ ตัดกิ่งแล้วก็แตกออกไปครับบ่ให้มันสูงพี่น้องเนาะ ให้มันสูงตัดออกก็แตกออกไหมอันนี้กำลังแตกพี่น้องแตกออก นะครับ นะครับ นี่ตัดนี่ตัดนะครับเด้อว่าพอเพียงตัดเอาไว้ ตัดเอาไว้แล้วก็ให้มันแตกออกไหมครับเนี่ย แต่บัดนี้ครับพี่น้องบัดนี้ มาพอเพียงก็มาเห็นอยู่ตรงนี้นะครับพี่น้องเด้อ นี่ครับ นี่ต้นนี่มันสูงครับพี่น้องเนี่ยมันสูง มันสูงมันก็เจ็บยากเลยพี่น้องเด้อเนี่ย นะครับต้นเนี่ยสูง นะครับสูงสูงยาวอะไรเลยพี่น้องสูงพุ่นละ สูง วันนี้ขั้นที่ตัดทิมก็เสียดายพี่น้องตัดทิมก็เสียดาย ตัดทิมก็ต้นมันยาวเนาะพี่น้องเนาะตัดทิมก็เสียดายก็เลยที่พามาเฮ็ด เอ่อ เอากิ่ง โน้มลงมานะครับพี่น้องโน้มลงมาแล้วก็มัดเอาไว้ มัดเอาไว้เป็นเป็นแนวหัวนะครับเนาะจะได้บ่ต้องตัดกิ่งออกพี่น้องเด้อเดี๋ยวบ่าวพอเพียงสิพาไปเฮ็ด เอาครับไทยเบิ้งเบิ้งให้ก่อนครับนี่สูงหลายครับเจ็บบ่ได้เด้อพี่น้องเด้อ ให้ตัดทิมก็เอาทิมซื้อครับเสียดายมันนะครับเนาะเสียดายต้นเสียดายกิ่งเขาครับผม ครับเดี๋ยวจะพาไปเฮ็ดครับเอา นี่แหละครับพี่น้อง พุ่นละครับกิ่งชะอมเขาครับเบิ้ง สูงครับสูงยาวไปพุ่นละครับมันก็มีอันออก ออกตาทุกทุกตานะครับเนาะออกตาทุกกิ่งทุกทุกยอดทุกข้อต่อพี่น้องออกยอดเก็บกินได้ตลอดเวลา วันนี้มาพอเพียงว่าเอาเฮ็ดจังไรเนาะที่บ่ตัดทิ่มเสียดายนะครับเนาะก็เลยจี กองครับกองหรือโน้มกิ่งลงมานะครับน้อง โน้มกิ่งลงมา ไว้ข้างล่างให้สูงกับประมาณอกเจ้าของเนี่ยพี่น้องเนาะ เดี๋ยวสิพาไปเฮ็ดได้พี่น้องเด้อ บ้านเขาเอิ้นกองกองกิ่งลงมาครับกองกิ่งหรือโน้มกิ่งลงมาเนี่ยครับ ครับผมเดี๋ยวสิพาไปเฮ็ดครับ เสียดายกิ่งครับพี่น้องเขาจะตัดทิ่มกันไรครับ นะครับพี่น้อง มาพอเพียงก็หาหลักมาตอกของเสียพี่น้องเด้อ พี่น้องมีอะไรก็หาด้วยครับหาหลักหาเหล็ก ตามวัตถุชาวบ้านที่มีนะครับบ่ต้องไปซื้อเงินบ่ต้องไปหาซื้อให้เปลืองเงินครับเหล็กไม้ไผ่อย่างกับเพชรเป็นหลักนะครับ มัดนะครับกองลงมาแล้วครับเนี่ยพี่น้อง เนี่ยเอาไปทางกองมันต้นอยู่เนี่ยครับ นี่ต้นก็ปุ๋ยมาใส่ ครับเอาเฟียงมาใส่เอากิ่งมามาใส่พี่น้อง นี่ครับ นี่ครับมันจะออกเป็นเสียแทนที่เขาจะฟันถิ่มเนาะตัดถิ่มมันก็จะได้มันพี่น้อง เนี่ยมันก็จะเป็นแบบนี้ครับเดี๋ยวมื้อเช้ามันก็จะตั้งขึ้นพี่น้องเนาะ โดยธรรมชาติของพืชเนี่ยเขาจะตั้งยอดขึ้นหา แสงอาทิตย์พี่น้องเนาะ ยอดก็ตั้งขึ้นเป็นแถวเขาก็ตัดเอาพี่น้อง นะครับ นี่ครับ ยอดก็สิออกตามขอได้พี่น้องเนี่ยออกตามขอออกทุกขอได้พี่น้อง ถ้าฮาโนมาเสียมันจะออกทุกขอเลยครับเพราะกิ่งเขาจะแตก นะครับกิ่งเขาจะแตกตาออกแตกออกตามตาไปเรื่อยๆครับพี่น้องเขาก็ตัดเอาว่าต้องขึ้นสูงพี่น้องแทนที่เขาตัดถิ่ม ตัดถิ่มมันก็มีบ่กี่ต้นนะครับต้นนึงต้นสมมติต้นนึงมันมีบ่กี่กิ่งนะครับตัดถิ่มยาวๆเสียก็เสียหายครับพี่น้องเนาะ นี่ครับเจ็ดเถเบิ้ง ไว้กินพี่น้องนี่ก็กินได้บดดอกเนี่ยครับ นี่กำลังแตกฝนตกออกใหม่ๆกำลังแตกพี่น้องเลยนี่ มื้อเช้าหมูเช้าเนี่ยปลาพอเพียงเก็บไปลวกแล้ว ทอดใส่ไข่พี่น้องแซ่บๆเนี่ยปลาไหลพี่น้องเนี่ยกำลังแตกอยู่เพียครับเพีย สังเกตเบิ้งพี่น้องเด้อมาแตกตาม นะครับแตกตาม ตามตาต่างๆนะครับแตกขึ้นมื้อเช้าก็จะตั้งเต็มเต็มแล้วครับเนี่ยตั้งขึ้น ครับแสงอาทิตย์พี่น้องเนาะเนี่ยให้เต็มเบิ้ง กับผู้ใดมียาวๆก็บ่ต้องตัดทิ้งนะพี่น้องเด้อบ่ต้องตัดกิ่งทิ้งเสียดาย กองลงไม้แบบนี้ครับแบบว่าพอเพียงเฮ็ดเองครับ ก็เฮ็ด ให้เบิ้งครับ หามีประโยชน์กับพ่อพี่พี่น้องนะครับนะครับเนาะก็ มีเฮ็ดให้เบิ้งของอยู่ของกินในสวนนะพี่น้อง สำหรับมื้อนี้พอเพียงก็ขอจบคลิป แตงกิ่งชะอมไปตำนี้นะพี่น้องเนาะ ขอลืมครับพี่น้องผู้ใดเฮ็ดไว้ปลูกกับหัวนะครับพี่น้องเด้อกับหัวคิงบ้านนะครับเนาะ หัวบ้านคิงบ้านรั้วบ้านนะครับพี่น้อง ก็โน้มลงมาตามรั้วของเขานะครับพี่น้องเป็นเป็นแนวรั้วได้พร้อมพี่น้องเนี่ยเป็นแนวรั้วได้พร้อมเด้อ เป็นแนวรั้วกันหมากันขโมยได้อย่างดีเลยพี่น้องเนี่ยนี่ก็เป็นผลประโยชน์อีกอย่างหนึ่งครับพี่น้องเนี่ย นะครับไม่ต้องไปตัดถิ่มครับเขาไม่ได้เฮ็ดขายนะพี่น้องเนาะเฮ็ดกินเนาะ นะครับเฮ็ดขายก็ได้ครับพี่น้องอย่างเสียมก็ได้หลายยอดนะพี่น้องเด้อ เอาขอจบคลิปนี้ไว้ซ้ำนี้สำหรับมื้อนี้ฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ให้ช่องพอเพียงเลี้ยงตัวได้นะพี่น้องเด้อ สำหรับมื้อนี้สวัสดีครับ